สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะลองเข้าครัวกันดูนะคะ ได้ เส้นหมี่โคราชนะคะ พร้อมน้ำปรุงสำเร็จยี่ห้อ เจ้าสัวมานะคะ แล้วก็มีเขาจะมีเส้นแล้วก็มีน้ำปรุง เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มไข่แล้วก็ กุ้งนะคะ วิธีทำลองดูสิ เทน้ำปรุงสำเร็จลงในกระทะ ผสมน้ำเปล่า 300 ml ตั้งไฟรอจนเดือด ใส่ เนื้อสัตว์ตามชอบ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปผัดจนแห้ง ใส่ผักตามชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูกัน น้ำเปล่าแก้วนี้ 250 ml เราใส่เพิ่มไปหน่อยนะ ให้ได้ 300 ต้มน้ำรอให้น้ำเดือด เทน้ำปรุงสำเร็จลงไปผสมกับ น้ำเปล่า 300 ml เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่เส้นลงไปเลย เดี๋ยวให้ เส้นเขาดูดน้ำปรุงกับ น้ำเปล่าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ ให้น้ำเริ่มแห้ง เดี๋ยวเราจะใส่ ไข่ไก่แล้วก็ กุ้งเนาะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เส้นเริ่มงวดแล้ว เดี๋ยวรออีกนิดนึง เริ่มงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาไข่มาตีเนาะ แล้วก็ ใส่ไปเลย ก่อนที่ น้ำจะ แห้งเนาะ เดี๋ยวเบาไฟ รอเวลานะ ให้ ไข่มัน แห้ง หรือไม่เราก็นี่เลย ทับเลย เราจะได้ผัดไทยห่อไข่ มีผักนิดหน่อยนะ สำหรับกุ้งนะคะ ลวกกับน้ำเกลือ 1 นาที แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ในกล่อง แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไว้ปรุงอาหารต่างๆที่บ้านทำแบบนี้นะคะ มีใส่เขาเรียกว่าอะไร ผักชีลาวเนาะ ให้มันได้กลิ่น เรียบร้อย เดี๋ยวปิดไฟเลยนะคะ ตักใส่จานเลย ผักเราเอาไว้ด้านล่าง น่าจะ เรียบร้อย เห็นเปล่า ออกมาหน้าตาดี นี่ กุ้งลวกเอาไว้แล้วเนาะ ลวกกับน้ำเกลือไว้แล้ว ก็เอามาแต่งจานได้เลย เอากี่ตัวดี 3 4 ตัว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูง่ายๆเลย อร่อยแน่นอน เพราะว่ามีสูตรน้ำปรุงสำเร็จรูปแล้ว ใครยังไม่ได้ทานข้าวมา มื้อเที่ยงด้วยกันเลยค่ะ อร่อย ชิมสักนิดหนึ่ง อร่อยมาก น้ำปรุงเขา รสชาติกลมกล่อม แนะนำเลยนะคะ ใครที่ อยู่บ้านเนาะ เมนูง่ายๆทำเองอร่อยๆเลยค่ะ ผัดไทย หรือใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงเมนู ผัดไทยจัดเลยค่ะ นี่ สำเร็จรูป ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ ไม่ใช่กินข้าวสิ กินผัดไทย หมี่โคราช พร้อมน้ำปรุงสำเร็จนะคะ รสแซ่บ ของเจ้าสัวเขาค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยอร่อย